ครับปัจจุบันนะครับพี่น้องประชาชนมีการเข้าถึง สื่อสังคมออนไลน์ กันเป็นจำนวนมากนะครับทีนี้เนี่ย อาจจะมีการเห็นต่างนะครับทั้งในเรื่องการเมืองหรือในเรื่องอื่นนะครับจากนั้นเนี่ย อาจจะมีการ ให้ร้ายผู้อื่นนะครับผ่านโลกไซเบอร์นะครับอาจจะมีการชักชวนให้ไปร่วมคอมเมนต์นะครับหรือร่วมแชร์ในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ย เขาได้รับความเสียหายในลักษณะที่เราเรียกว่าทัวร์ลงนะครับแล้วเราไปร่วมขบวนทัวร์กับเขานะครับทำให้ผู้อื่นเนี่ย ถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้รับความเสียหายนะครับอาจจะเรียกได้ว่าไปบูลลี่ผู้อื่นนะครับหรือภาษาไทยที่เป็นทางการก็คือการละรานทางไซเบอร์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย เรื่องเหล่านี้เนี่ยมีกฎหมายนะครับบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นความผิดอย่างแรกนะครับการใส่ความผู้อื่นให้ ผู้อื่นเนี่ยถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับได้รับความอับอายเนี่ย เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 นะครับเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับหรือหากเป็นการ ตัดต่อภาพผู้อื่นนะครับให้ได้รับความอับอายเช่นกันนะครับแล้วมีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 นะครับมีอัตราโทษจำคุก ไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับนอกจากนี้เนี่ย การข่มขู่ให้ผู้อื่น ตกใจกลัวนะครับหรือเป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณาผ่านโลกออนไลน์นะครับกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก่อนที่จะโพสต์ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นก่อนที่จะส่งต่อข้อมูลหรือเรียกว่าแชร์เนี่ยนะครับขอให้มีสตินะครับใช้ความระมัดระวังใช้วิจารณญาณนะครับ หากการกระทำดังกล่าวเนี่ย ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ เราก็สุ่มเสี่ยงที่อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับเหมือนที่มีคำกล่าวว่า วันนี้สะใจ วันต่อไปชดใช้กรรมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็หากพี่น้องประชาชนที่ถูก บูลลี่นะครับถูก นำเข้าข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับถูกดูหมิ่นเกลียดชัง นะครับสามารถ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษได้กับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปก็คือ 1. บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่ให้ร้ายท่านนะครับที่ทำให้ท่านเกิดความเสียหายนะครับ 2 ก็คือข้อความนะครับคอนเทนต์นะครับที่เขาโพสต์เขาคอมเมนต์ เขาแชร์ และทำให้เราเสียหายนะครับก็สามารถนำพยานหลักฐานนะครับดังกล่าวเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนได้ครับขอบคุณมากครับ